ตาย
เอ้ยมันวิ่งมาตามหลังพี่มา
มีซีแม็กอะไร
ไปเอาไป
มันจะมาแล้วหนอกาแล้ว
โหดตาย
อ้าว
ซีแม็กอะไร
เอายาไปดิแอล
เฮ้ยทำไมพี่ตายอ่ะ
ซีแม็กหมดว่ะ
มาแล้วมาแล้วมันเข้าบ้านเสากากันแล้ว ตายหนึ่ง
ไว้เฮา
ออกขาวเว้ย
เฮ้ย
โลไวเฮาเข้าไปแล้วโลไวเฮาเข้าไปแล้ว
โอ้โห
โอ้โหเมื่อกี้ผมกำลังชักแมสเลยโทษที
ตาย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 
AR อยู่บ้านหลัง
AR อยู่ไหนอะ AR อยู่ไหน
บ้านหลังต่าง
เริ่มไรครับ
แถวเดิมพี่เดือดอยู่ แล้วบ้านก็มี
โอ้โห เบื่อจุดเกิด
พวกดักเกิด
ใครเราเพื่อไปเปลี่ยนจุดเกิดหรอวะให้มันดักเรื่อยๆอ่ะ
ไม่เอาไปตัวไหนขาดไม่เอาไป
เดี๋ยวยิงให้ตัวหนึ่งเดี๋ยวให้ตัวหนึ่ง
ใครจะเอากระเป๋ามา
ที่แม่งกลับ
อะไรนะเตี้ย ยิงกันอยู่
เพื่อนเพื่อนเพื่อนดักบ้านฟุ้งฟิงไว้ให้ดีนะเดี๋ยวกูดักรั้วเสากาดให้
โน้ตเซิร์ฟเดิมนะ
นี่เล่นนี่
เพื่อน
ปี6อ่ะ
ดูแล้วแป๊บนึงเก็บ
ฟุ้งฟิงสวยสวย
โอ้ย
เน่เล่เล่เน่
เพื่อนไอ้นี่สาหร่ายเข้าตัว
เฮ้ยจะดันออกไปทำไม
เฮียยาหมดโทษที
เฮ้ยมันดูรั้วสั้นหน่อยดูรั้วสั้นหน่อยดูรั้วสั้นช่วยกันดูรั้วสั้นหน่อย เฮ้ย
ไอเชี่ยเนี่ยแม่ง ไปมาก
มันเอาแล้วมันเอาแล้วบ้านมึงฟิงจะดันแล้ว
บ้านมึงตัวหนึ่ง
ยิง
เฮ้ยพี่เข้าไปรั้วหลัง
เละเข้ามาเลย
ตายสอง
ตาย
สวย
เละเละเละ
เฮ้ยเหลือตัวหนึ่งไปหน้าบ้านแล้วไปหน้าบ้านสองชั้นอย่าให้มันเข้าบ้าน
อะไร
ตายหนึ่ง
ไอ้ตัวหลัง
อีกตัวหนึ่งเข้าบ้านสองชั้นไม่ได้แล้ว
เละเละวิ่งมา
ตายไม่ได้
วิ่งมา
เฮ้ยมันเข้าบ้านไปแล้วเข้าบ้านไปแล้วเห็นอยู่
แม่เหรอเนี่ย
ตัว
ไปไหน
รั้วบ้านสองชั้นน่ะ
เข้าบ้านไปแล้วมันอยู่ในบ้านแล้ว
เลย
เฮ้ยมันยิงอะไรหนาววะ
นี่แล้วกูไม่มีของ
เออตายไปดิตาย
ตรงไหนลิงเอ
หน้าบ้านอ่ะ
เนี่ยตอนนี้มันเข้าบ้านไปแล้วเราต้องเจาะบ้านคืนให้ได้แล้วงั้นเราก็คุมได้แล้วเนี่ย
เจาะยากแป๊บนึงขอชุดเกาะอะไรมาใส่ก่อน
พี่เบิร์
เอาโล่ดิเล่เก็บ
อะไรนะ
รอได้ไหม
พี่ดักพี่ มันอยู่เอ้ยหลังบ้านก็เข้ามันอยู่บนบ้านแล้วมันอยู่บนบ้านแล้วรั้วหลังบ้านก็เข้า หลังบ้านมีพวกมันด้วย
ใครยิงตาย
ระวังระวัง
ไปหัวไม้หนึ่งใครอยู่ไม้ล้มระวัง
เพื่อนเจาะบ้านให้นะเดี๋ยวกันหน่อย85ให้
ตายเลย
เอาหลุดโอ้
เฮ้ยหน่อย85มันเกิดเยอะว่ะ
ไปเก็บ AR ผมไปเนี่ยมีปะ
อยู่กันเลยอยู่กันเลย
โอเค
โอ้
เละหลุดเหรอ
เพื่อนเจาะบ้านสองชั้นให้ได้นะเว้ยมันเริ่มโถมมาแล้วถนน85เดี๋ยวกูกันให้
เออมันโถมมา
ไม่มีโล่ตั้งอ่ะ
ตายหนึ่ง
ตั้งโล่ปีนยัง
ตั้งไม่ได้
ตายหนึ่ง
พี่หลังบ้านเข้าตัว
มันอยู่ไหน
อยู่บนบ้าน
ตรงไหนห้องไหน
ห้องไหนอุ้ยเกือบตาย
บ้าน
ตายหนึ่ง
ตายบนบ้านเคลียร์
ตายหนึ่งคุมไว้คุมไว้
มาหลังบ้าน
สวย
โอเค
อะไรนะอะไรนะ
เอ้ยตรงไม้ผมอ่ะ
สวยเดี๋ยวกูดันบ้านสลายฮะ
แตก
พี่มีพวกยาเขียวปะ
ตายหนึ่ง
ตายหนึ่ง
สวย
เพื่อนกัน
ตายหนึ่งคุยอะไรสัตว์
ตัวยาว
ผมเก็บเป็น10ป่ะพี่ เดือดแล้วผมเดือดแล้วมา
ยิงฟุ้งฟิ้งแต่เอ้ยผี
ไอ้เหี้ยกูได้ปลาเชงฟรี
ไป 3K
ไอ้3K เดี๋ยวฆ่าแม่ง
อุ้ยโหยิงโดนหัวกูไปเลยไหม
แม่งเข้ามาเลย
อยู่ไหนคุณ
ผมอยู่เนี่ย
ดักไว้ดักไว้
ไประวังตายนะ
ใจเย็นไม่มันออกไปเราคุมจุดได้เราคุมจุดได้แล้วเพื่อนเราคุมจุดได้เราคุมจุดได้
มันอ้อมอ้อมสอง
ชุดก็ผมได้เก็บอ่ะ
ไม่มีเลย
มาเกิดตรงนี้เหรอเนี่ย
AR มา
หน้าเมืองมีแคนลงปะ
ไม่มีพี่ตอนนี้กำลังพวกเรากำลังคุมได้พี่
ดิให้ไปเกิดร้านโลกเกิดหน้าเมืองเฉย
ใครโดนยิงอ่ะ
ก็ตอนหนึ่งมีตอนหนึ่งมี
กูแตกไอ้สัตว์
เฮ้ยใครเก็บของอ่ะ
อันนี้ศพพี่เนี่ย
หนอนดิ้นเจาะเยอะหนอนดิ้นเจาะเยอะคุมหน่อยต้องขึ้นบ้านต้องขึ้นบ้าน
ขึ้นบ้านไปดิ
เฮ้ยหนอนดินเยอะเลยโอ้โห
ผลดินมัน จะเข้าบ้านตัวทีป่ะ
เอาพี่แอลไม่มาเก็บของ
เหมือนดินมันจะเข้าหลังบ้านสองชั้นเนี่ยพี่
ตู้เซฟยิงไม่ได้ติดตู้เซฟยิงไม่ได้
ยังไม่ได้เก็บเองเลย เฮ้ยค้างโอ้โห
ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง
แตกแตกแตก